สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Slime Rancher สอง นะครับผมโอ้โหนะครับผมเออโอเค อ่าเป็นเกมที่ผมรอมานานโคตรๆนะฮะแล้วอยู่แบบตอนแรกก็ลืมไปแล้วแต่อยู่ดีๆ มันก็มาออกมาเมื่อวานนะครับผมก็เลยแบบโอ้ shit อะไรวะเนี่ยเร็วจัง <laughs> แต่ลืมนั่นแหละนะคือเกมนี้เป็นเกมดูดเวลาที่แท้จริงนะฮะคือเกม slime ทำฟาร์ม slime นะฮะก็คือแบบเอาเอา slime มาอ่าปู้ยี่ปู้ยำกันแล้วก็เอาขี้มันเอาไปขายนะครับผมใช่เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ขอลบ save ก่อนผมไปลองไปลองเขาเรียกว่าลอง test มานะฮะ ลบก่อนลบก่อน ลบได้ไหม เอ๊ะ what the fuck ถ้านั้นสร้างใหม่แล้วกันเนาะ มาไป ปรับระดับความอ่าปรับระดับไอ้ปรับระดับทุย <laughs> มั่วแล้ว มีระดับด้วยนะฮะมีไอคอนด้วยอันนี้แล้วกัน นี่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีสลามใหม่มาหรือเปล่าถ้าทุกคนอ่ะเคยเล่นภาคแรกแล้วก็นะฮะเป็นมันเป็นเกมที่ดูดเวลามากและเป็นเกมที่น่ารักโคตรๆนะผมชอบโคตรๆเลยนะครับผมพอมีภาคสองมาก็พลาดไม่ได้ว่ะจริงเอ้ยมาแล้วเนื้อเรื่องว่ะ วันนั้นวันที่ชายคนนั้นเสียแขนไป
โอเค
ฉันก็มีความฝัน ว่าจะออกทะเล ใช่แล้ว ทะเลอยู่อีกฟากหนึ่งเกาะสุดท้ายนั้น <laughs> What นั่นไง มาริจัว <laughs> นั่นมันไอเกาะอะไรนะเกาะอะไรวะไอ เกาะสุดท้ายอะไอเกาะนั่นอะ แล้วฉันน่ะ ฉันก็ฉันจะเป็น <laughs> ราชาโจรสลัดให้ได้เลย ชิบหายแล้วตอนนี้ก็ เห็นไหม เขาเป็นราชาโจรสลัดนะฮะก็คือเป็นเป้าหมายของเราก็คือ อ่าเป็นราชาโจรสลัดของโลกใหม่ของยุคสมัยใหม่นะฮะให้ได้เลยนะครับผม yes มาก่อนสุดท้ายก็มาแล้ว <laughs> ผมมัวมาแล้วสัตว์ วู้ มาแล้วฮะเออโอเค คราวนี้ก็จะสอนนะฮะว่าให้เราเป็นสอนขั้นพื้นฐานให้ทำอะไรกระโดดจ้ำ วิ่งนะครับผมเฮ้ย คนบ้าวิ่งอย่างไวเลยโคตรชอบเลยว่ะชาย คลิกขวาคือดูดนะฮะดูดนี่ไงดูดเขาเรียกว่าอะไรดูดแครอทนะครับผม นี่น้องสลามน่ารักดูดิ ว้าว นี่นะฮะแล้วก็กด กดดูดแล้วก็ หนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็ปล่อยลงไปได้นะฮะอันนี้ก็คือกรงนะครับผมเหมือนภาคแรกเป๊ะเลยไม่ไม่ไม่เปลี่ยนดีไซน์เลยสักนิดหนึ่งเนี่ย <laughs> นี่แล้วให้อาหารน้องได้วีดูดิหงุมอ๋อเรียบร้อย ให้น้องกินอาหารเยอะๆนะฮะนี่ แล้วก็เก็บขี้นะฮะสลามก็จะขี้ออกมาอย่างนี้นะครับ อ๋อเสร็จแล้วทำยังไง เก็บขี้เพื่อไปขายนะครับผมเอาเป็นเงินทางนู้นนะฮะนี่ ไงของของดี <coughs> แล้วก็พ่นพ่นขี้นะไปในนี้นะครับผม อันนี้มีการดูราคาตลาดด้วยนะครับว่าวันนี้ของขึ้นหรือของลงด้วยนะนี่นะเป็นเป็นรอยอย่างนี้เหมือนภาคแรกไปเลย เป๊ะนะฮะเข้าใจง่ายมากนะไปเล่นภาคแรกมาก่อนนะผมว่าเพราะว่า ภาคนี้มันจะได้สนุกมากขึ้นนะครับเพราะภาคแรกไม่มีอะไรทำมีอะไรให้ทำอย่างเยอะนะครับผม โอเคคราวนี้เขาก็บอกว่าอ่า ไม่ใช่อะไรนะให้ออกไปสำรวจเกาะเลยไปไปประมาณนี้นะอุ้ยมีไก่ด้วย ไอ้ไงไก่เจ้าไก่โง่ มาฮะ เห็นเห็นนะเห็นเห็น <laughs> ไปไปอยู่กันนู่นไป นะครับผม ไก่พวกนี้ก็เราสามารถเลี้ยงได้ด้วยนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้ภาคนี้เขาจะเลี้ยงกันยังไงเขาจะเปลี่ยนระบบเลี้ยงใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอ้โหโอเค เกาะใหม่โหอยากภาคที่แล้วมันถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบเป็นทะเลทรายโล่งๆกากๆครับแบบเป็นอะไรที่ส้นตีนมาก <laughs> ไม่ไม่สวยเลยแต่ภาคนี้สวยมากครับนี่ แล้วดูดเทลอดนะฮะ อีเก็บเก็บแม่งให้หมดอืมสลามเต็มเลย เราสำรวจสลามตัวใหม่นะว่าจะมีสลามใหม่ๆหรือเปล่านะครับผม นี่เราเก็บ เก็บแม่งให้หมดครับ ว้าว นี่แล้วดูครับผลไม้นี่ของอร่อย ดุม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 กูดูดแม่งหมดอะ ไม่สนอะไรทั้งนั้น นี่ไงฮะ แครอทนะครับ ใกล้เต็มไปด้วยผมว่าผมปรับเมาส์เร็วไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรนะทุกคนอาจจะมันอาจจะเร็วไปมากนะโอ้โหสวยจังเลยดูดิ What Hey yo what the fuck เฮ้ยภาคแรกมีปะ กระต่าย โอ้ น้องกระต่ายดูดิ น่ารัก นี่ไงเก็บมาให้หมดเลยน่าจะเป็นตัวใหม่นะผมว่ารู้สึก จากทรงละ ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าภาคที่แล้วมีหรือเปล่าลืมไปแล้วแม่งนานจัดนะฮะมานี่มานี่มานี่ขอขอหน่อยเอาไปเลี้ยงขอเลี้ยงหน่อย เอ๋มานี่เออดูดดูดไม่รู้กูดูดหมดอะกูดูดหมดอะอืม เก็บไปเยอะๆฮะเก็บไปให้หมดเลยฮะ เก็บแม่งเก็บ ถ้าเกิดมันเต็มก็มันก็จะเดี๋ยวลูกเจี๊ยบไปมีลูกเจี๊ยบเลย <laughs> ดูน้องดิน้อง น้องน่ารัก แล้วไก่ไอ้โต้งนะ เห็นเห็นนะฮะ ไอ้โต้งผมเรียกไอ้โต้งแล้วกัน ชื่อในเกมช่างแม่งนะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บสลามไปจนครบแล้วก็จะกลับไปที่ฐานนะแล้วก็เอาไป เอาไปไปขังไว้นะฮะไปผสมพันธุ์นะเฮ้ยอะไรอะ What เฮ้ well ช่างมาแล้วกันนะ <laughs> โอ้ว้าวข้างล่างก็มีที่ว่ามีน้ำด้วยอะไรวะเนี่ย มีนงมีน้ำเกาะมันสวยงามมากเลยไอ้แกนไลน์เนี่ย ไม่ใช่ดิเขาเขาเรียกว่าเกาะเลยนะ <laughs> เกาะสุดท้ายอ่ะ มาละเออ ไปฮะ เดี๋ยวเรากลับ กลับไปดีกว่า มีหินลูกสลามแปลว่ามันต้องมีอารยธรรมที่หายสับสูญอยู่แน่ๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าพิศวงซะเหลือเกิน นะฮะอุ้ย เอาเต็มแล้วนี่หว่า โอเค ไปไหนต่ออ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะตรงนั้นก็มีเรือเหรออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บผมขอไปเก็บเอไปไปผสมสลามดูว่า จะได้มันเป็นตัวอะไรนะครับผม อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วันนี้ต้อง อู้ใจเย็นใจเย็น นี่ฮะ ปล่อยมันเข้าไปสรุปผสมพันธุ์กันได้หรือเปล่า ฮ่าฮ่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ไปฮะอืม ไปดิดิเอาเลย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  เฮ้ยมัน <laughs> มันรวมร่างแล้ว รวมร่างแล้วเว้ย แปลว่ารวมร่างกันได้นะก็คือเขาจะเขาจะกลายเป็นเขาจะ พ่นขี้ฮะออกมาได้สองก้อน ไม่ใช่แก เนี่ยฮะ ปุ้งนี่ออกมานะจะได้สองก้อนก็คือผลผลิตเราจะได้เยอะขึ้นกินให้ไปกินให้หมดแล้วเข้าแล้วผลิตขี้ออกมาเยอะๆขอบคุณขอบคุณ thank you ว้าว อ่ะน้องพวกนี้ก็ปล่อยไปก่อน มา <laughs> แต่ถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละก็คือเราก็ต้อง <laughs> น้องๆใจเย็นน้องๆอ่าอันนี้คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เก็บนะครับผมเป็นซื้อว่าจะให้ทำอะไรดีปลูกต้นไม้ได้นะครับไปทำทำเป็นสวนปลูกต้นไม้แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ที่ปลูกไก่นะครับผมนะ <laughs> ที่ปลูกไก่แล้วก็มีของอีกมากมายเลยนะอันนี้จะเป็นสลามตัวตัวต่อไปเขาต้องใช้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ใช้ตอนไหนนะครับผมตอนนี้เราต้องใช้แบบธรรมดาไปก่อนซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ มีการอัปเกรดด้วยนะครับผมอันนี้อันนี้จะอัปเกรดให้เป็นกำแพงสูงขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเป็นสองชั้นนะครับ อ่าอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเปิดเพลงสลามฟังสลามมืดนะครับผม นี่อันนี้ผมอยากได้มากเลยคือที่ที่ดูดขี้สลามเว้ย มันจะดูดให้อัตโนมัติเว้ยมาเก็บไว้ตรงข้างเสาเว้ยแล้วเราก็จะดูดนั่นน่ะ ออกมาเว้ย โคตรดีอ่ะบอกเลยนี่ฮะนี่ด้วยที่ให้อาหารสลามอัตโนมัติโอ้โหพระเจ้าช่วยของของดีๆทั้งนั้นแต่โอ้โหใช้เงินเยอะกัน <laughs> ผมอยากได้อันนี้มามาก่อนนะแต่ว่า ไม่ได้ว่ะ ผมต้องทำที่ปลูกข้าวก่อนว่ะ จริง อ่าโอเคเราก็ต้องเอา อ่าอะไรที่น้องชอบแครอทแล้วกันว่า น้องไปกระต่ายเนาะชอบแครอท อ่าเนี่ยนะผมก็จะปลูกแครอทให้นะครับ โตเร็วๆเลยหนุ่มโตเร็วๆเลยลูกลูก อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะโอเคเปล่า น้องๆขี้อยู่ไหนขอขี้หน่อย ขอขี้หน่อยขอขี้ ขอขี้หน่อยครับขอขี้หน่อยฮะโอ้โหโอ้โหดูดดูดเนี่ยพอมันเยอะไปก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไม่ไม่ใช่นายตัวมันไอตัวตัวมันใหญ่ไปนะฮะไอพวกบางบางตัวฮะก็เลยแบบ มันต้องดูดแบบ ขี้ขี้ขอขี้หน่อยครับ มาเก็บกวาดขี้หน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับว้ายเยอะจังเลยนะเนี่ย โอ้โหกระจายออกไปหมดเลย <laughs> โคตรเที่ยเลยเดี๋ยวน้องมันน่ารักกันเลยดิ นะโอเค แล้วก็ขายวันนี้ราคาปกตินะครับผม อ่าแล้วเวลายิงยิงไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ ราคามัน เอ ไอเกมเนี่ยเวลายิงอ่ะมันจะยิงปึงปึงปึงไปใช่ไหมมันมันจะมันจะรัวขึ้นเรื่อยๆก็คือเราจะไม่เสียเวลาแบบ ยิงเป็นแบบ ไอ้นั่นเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเอออย่างนั้นนะครับ <laughs> มันจะได้ไม่เสียเวลานะเฮ้ยโทรได้ด้วยเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเย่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  boy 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 สลามมาผสมพันธุ์กันได้ไงเนี่ยแกบ้าหรือเปล่าเอาขี้มาให้กูด้วยอ้าวได้อะไรมา ผม กดเร็วไปหน่อยวะ <laughs> หวอ นี่นะฮะมีโอ้โหอะไรเนี่ย อ๋อยสมุดสลามเหรอ อย่ารู้ สอนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค นี่สลามตัวนี้ชอบกินอะไรด้วยเหรอโอ้ยดีว่ะเมื่อก่อนต้องจำเองหรือเปล่าวะใช่ไหมผมจำถ้าจำไม่ผิดอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันมี ไอ้เจ้าอ่าหน้าต่างไอ้ interface นี้หรือเปล่าว่าไอ้ภาคแรกนะครับผมแต่ผมจำเอาเองว่าตัวไหนชอบกินอะไรนะครับผม มันจำไม่ค่อยยากหรอกนะ ตัวนี้ก็ชอบกินผลไม้ทุกอย่างแครอทอันนี้ก็ชอบกินทุกอย่างกันไก่ก็ชอบกินนะ ไอ้โต้งอะนะแล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย มันก็ชอบกินเหมือนกัน เฮ้ยดีดีดี ทำลีทำลีอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะโอเคเปล่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสำรวจเราไปสำรวจต่อนะฮะโอ้ที่ปลูกสลามมาเยอะจังวะวันเนี้ยไอ ไอภาคเนี้ย โหสำหรับคนที่เล่นเล่นมาก่อนเลยนะครับเนี่ยคือจุใจเลยอะ เบิ่มเบิ่มอะ ปกติมันต้อง อะไรเขาเรียกว่าต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้มันมาให้เป็นแบบเบิ่มๆเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าภาคนี้มันจะปลดล็อกมันแบบมีพื้นที่ใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าภาคแรกก็มี นะฮะ ตอนนี้มีน้ำนะครับผมต้องต้องการอะไรบางอย่างด้วยนะฮะของ อ๋อนี่เรือเรานี่ใช่ไหม เรือซันนี่ใช่ไหมเนี่ยนี่คือเรือซันนี่นะที่เรานั่งมานะครับผม เหลือแค่นี้แหละ <laughs> โดนโดนกัดกร่อนไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะฮะไอ้พวกนี้ผมไม่ต้องการละ นะ แต่เนี้ยเก็บไว้ก่อน แล้วก็เก็บพวกผลไม้นะครับผม อ่าสลามมากินกันแล้ว โอเคให้น้องเขาอยู่ต่อไปนะฮะ What โอเคเราจะไปด้าน ดูข้อด้านขวาก่อนว่าเป็นไงบ้าง ด้านขวามีน้ำนะครับผมซึ่งเรายังปลดล็อกไม่ได้เนาะท่านั้นเราจะวิ่งไปทางนู้นเลยแล้วกัน วิ่งเลยวิ่งเลยเร็วๆโลด โอ้โห ว้าว สวยงามอลังการมีหลายทางด้วยนะเนี่ย ผมจะเก็บผลไม้ไปเยอะนะครับเพื่อ เอาไปให้น้องนะฮะน้องเยอะๆ ไก่ด้วยแหละ เอาไก่ไปด้วยไก่ไปด้วยไก่ไก่ไก่ ไอ้โต้งไอ้โต้งเออไอ้โต้งดีดีดีเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะอุ้ย เฮ้ยอย่าลืมกดปลดแผนที่ด้วย What the fuck โอ้มีมีอยู่สองเกาะ โอ้โหโอ้โหยาวเหมือนกันนะ ได้อยู่นะได้ได้อยู่ โอ้โหมีหลายเกาะมีหนึ่งเกาะแล้วก็เกาะนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ โอเคก็อย่างที่ว่าเกมนี้เป็น Early Access นะครับผม Early Access ก็คืออ่า มันยังมันมันไม่สมบูรณ์นะใช่ป่าวะหรือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์แล้ววะผมจำไม่ได้ว่าเกมเนี้ย แต่น่าจะยังนะเพราะว่าจะอัพเขาจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ นี่เก็บไปก่อน โอเค กดตัว เอ็ม เพื่อดูใช่ไหม นี่เราไปด้านซ้ายได้นะฮะตรงนี้ปะ อ่า ทางนี้นะฮะไปได้ เอ๋ เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ Wait what Oh yo what the f อ่าตัวนี้เราต้องให้อาหารน้องจนพุงแตกตายนะฮะเห็นนะ กินเข้าไปแล้วไอ้หนุ่ม อ่า fuck หมดแล้วอ่ะ ใจเย็นนะน้องเดี๋ยวมันหมดแล้วนะ ไม่รู้จะได้อะไรอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย วู้ฮู้สลามมืด โอ้มีผักด้วยอ๋อนี่ผักกาดเหรอ อ๋อไอไอสีฟ้านี่คือผักกาดไอ เจ้าน้องเจ้าน้องกระต่ายชอบผักกาดผักกาดปะทุยผักกาดด้วยนะครับผม ลิ้นพันกันมั่วสว่างแล้ว <laughs> เละเทะ โอเคถ้านั้นผมก็ ป้อนน้องเลยกันเนาะ น้องไม่ชอบอันนี้นะครับ อ่าอุ๊ยน้องชอบผักกาดเป็นพิเศษเลยเนี่ย ผมไปหาผักกาดมาก่อนนะครับ โอเคเนี่ยตอนกลางคืนก็จะมีสลามที่เกิดเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นด้วยนะครับก็คือตัวเมื่อกี้ นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่ารักดิ โอ้โหน้อง นมตุ้ยมุ้ยตุ้ยนุ้ย โอเค ประกาศเจอประกาศละ ขอเยอะเยอะหน่อยนะ เออโหดูดูที่แบบ วิ่งเป็นวงกลมอ่ะ <laughs> ขอประกาศเลยนะขอประกาศ เอ่อทุกคนเห็นประกาศหรือเปล่าประกาศขาวอ่ะประกาศน้ำเงินประกาศน้ำเงินไม่มีเลยเหรอ ตีเหนียวแถวนี้อาจจะมีนะฮะ อ่ามานะปะดึงปะดึง อ่านี่รวมร่างกันเห็นไหม รวมร่างกับสลาไปนั่นได้ โอ้ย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  วันนี้เออประกาศมานี่ประกาศเขาอุ้ยอะไรอะ What ต้องการ item เฉพาะด้วยนะฮะนี้ ถ้าเราก็อุ้ย ไอ้นี่มันเป็นสลามกินเนื้อนะครับผมถ้ามันเกิดมาก็เจริญนะถ้าเกิดเราไม่ ไม่สู้กับมันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมสู้ไม่ได้นะครับ หรือว่าสู้ได้วะ ไม่ได้ยังยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ เดี๋ยวเอาเอาเอาโต้งก่อนโต้งโต้ง คือมันกินเราได้ตัวนี้ผมไม่อยากยุ่งกับมันแหละ ดีกว่านะ อย่ามายุ่ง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  อย่าอย่าอย่า โอเคฮะไป กินเลยพวก โอ้โหยังไม่อิ่มอีกเหรอ กินจุกเหมือนกันนะเราอ่ะ ก็คือในสวนสวนเราอ่ะที่มีน่าจะปลูกไว้น่าจะโตแล้วล่ะแต่ว่าเอ้ยอะไรอ่ะ what คือน่าจะโตแล้วแต่ว่ามันคงไม่ทันแล้วครับผมว่าไอ้สลามที่มันออกมาจากกรงอ่ะมันกินไปหมดแล้ว <laughs> ตอนเนี้ยไม่ไม่น่าเหลือเฮ้ยตอนตัวที่ใหม่เหรอ อ่าที่ใหม่นะครับผม อะไรอ่ะ ของโอ้ขายได้เลยเหรอ ไม่มีอะไรให้ขายดิ อันนี้น่าจะขายได้เลยมั้งครับ เหมือนเอามาฝากก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เยี่ยวพึ่งน้อย หวัดดีหวัดดี อะไรอ่ะ สำรวจพื้นที่นะฮะ ว้าว what โอ้โหดูดิ พื้นที่มีหลากหลายมากเลยฮะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ถ้างั้นนี่อ๋อโอเคมันบันทึกไว้ว่าตรง มีตัวอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะโอเคอย่างดีอย่างดี เมื่อก่อนจำทางเอาเองนะ <laughs> ได้อยู่เฮ้ย ตกใจ ข้างบนมีอะไรอ่ะ ไปดูข้างบนก่อนนะครับ ผักกินไปหมดแล้วตรงนู้นก็เป็นอีกเกาะหนึ่งใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นเกาะนี้นะฮะ เกาะที่มีแสง โอ้นั่นนั่นนั่น พื้นที่พื้นที่นะ อุ้ยโอ้โหมีการแหลกไอ้ต้งเกิดแหลกเลย อู้ว้าวบอย เราก็จะได้พื้นที่ไปแล้วโอ้โหดูดิเฮ้ยมีแมวด้วยเหรอ บอกว่า มีแมวด้วยฮะ แมวน่ารักดูดิ น้องกินอะไรอ่ะอ๋อน้องโอ้น้องกินไอ้พวกนี้ น้องกินไอ้โต้ง โอ้ดีเลย ออกไปเลย อย่ามาขโมย ปะโท เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรอะครับเนี่ย สวัสดีครับเอามานี่เลย สวัสดีครับน้อง ไม่ต้องไม่ต้องกินอุ้ยอะไรอะเช เชอรี่อะเชอรี่ <laughs> What แต่เรามีไอ้โต้งนี้ต้องเลี้ยงวางไงดีวะ ทางนั้นเราก็ต้องกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเงินเราอาจจะยังไม่พอตอนนี้นะครับ โอเคผมจะจำตรงนี้ไว้ พื้นที่ตรงนี้เอาไว้หาน้องแมวนะครับผมเก็บแมวไว้ก่อน เก็บตัวนี้ไปด้วย ทั้งแมวทั้งทุกตัว ไอ้โต้งค่อยมาเก็บนะครับ มานี่เลยมานี่เลยหนุ่ม โย่ เฮ้ยน้อง มานี่ดิ ฉันจะให้อาหารนายเองไอ้หนุ่มหงำงำหงำ ไม่รู้มันมีอะไรนะครับผม เดี๋ยวจะได้รู้กันเลยแหละ อันนี้ห้ามเข้าด้วยโซนอันตรายนะครับ ยังเข้าไม่ได้นะฮะ มันปีนได้ป่าวะถาวัน ไม่ได้เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงโอ้ มานี่เลยมานี่เลย หวัดดีหวัดดีหวัดดี อุ้ยตกใจ <laughs> What the fuck โอ้ไม่ได้อ่ะ เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนแล้วผมก็จะไปให้อาหารอ่า ให้อาหารเจ้าไอ้เจ้าเจ้าตัวนั้นก่อนนะครับ เจ้ากระต่ายกระต่ายยักษ์อ่ะนะ ปึ๊บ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 มาอ้วนกันงำงำเออนี่แหละแล้ว โอ้โหตายโหลูกมันเต็มเลย แล้วมีทางไป เอ๋อะไรอะ เฮ้ย ทางใต้ดินว่ะไอ้หนุ่ม เฮ้ยอะไรอะ โว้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  โฮรีช อ๋อเป็นทางที่เปิดเปิดอีกทางนึงเว้ย เสียงกระตุกด้วยโคตรแจ่ม โว้ Oh my god what is that อ๋อเป็นทางนี่ไปอีกเกาะนึง นะครับผมถ้านั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นทางที่ไปเกาะนี้นะครับผม ซึ่งผมว่าโหเกาะนี้มันก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะ <laughs> แล้วแล้วมีหลายที่อูด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไออย่าบอกได้พื้นที่เนี่ยก็คือ ของที่เราสามารถ เลี้ยงสลามได้ใช่ไหม โอ้โหแม่งใหญ่สัตว์เลยอะดูดิ มันเยอะมาดูดิดูดิ มีหลายพื้นที่เลยนะฮะ อันนี้สลามมืดนะฮะอันนี้เราสามารถจัดโซนสลามได้เลยนะ ว่าจะเป็นไอโซนไหนสลามเป็นสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถจัดโซนได้เลย เฮ้ยดีดีดีเลยสุดยอดสุดยอด เมื่อก่อนมันจะค่อนข้างเละเทะนะไอโซนสลามที่ต้องปลดล็อกนะเดี๋ยวนี้มันรู้สึกทำดีขึ้น <laughs> แยกสีมาให้เลยละกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ดีแล้วดีแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปโซนนู้นใน part หน้าแล้วครับผมโอเคแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องกลับไปที่ฟาร์มเราก่อนนะครับเพื่อเราจะไปผสม ผสมสลามปนเปรสลามให้เละเป็นโจ๊กเลยนะฮะ เราจะเอาเงินไปซื้อของนะครับเราจะซื้ออ่าถ้าเงินถึงแล้วก็ผมจะซื้อพวก ที่ what เอยโยว่าเดินมามั่วก็โดนเลยมา mark ไว้ก่อนเฮ้ยน้องสวัสดีครับ เอาเอานี้ไหม น้องตัวนี้มันชอบกินอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยดูในสมุดก็ได้เนาะ เอาละรู้สึกว่าต้องทำ quest พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ น้องๆทั้งหลาย เคลียร์แล้วกลับมาที่เดิมแล้วไป เราไปดูสลามกัน อุ้ยดูดิอุ้ยสวยว่ะกลางคืนดูดิ โอ้โห ภาพมันน่ารักนะมันกินเอ้ยอย่าอย่าอย่ากินนะอย่า อย่ามายุ่ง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 ดิ อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไป ไป น้องอย่ายุ่งน้องอย่ายุ่ง อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งไป อย่างดีมันมันไม่สามารถเด็ดออกมาได้แบบ เด็ดออกมาได้เลยนะครับ เออมันมันต้องคือแบบต้องดูดมาก่อน ถึงจะกินได้โอเค เดี๋ยวเราค่อยกินนะพวกลายอ่ะนะขอเลย ก่อนอื่นเราจะอ่าผมมีเงินอยู่แค่นี้ เราควรจะทำยังไงกันดีแหละนักศึกษาครับ <laughs> เอาไงดีวะอ่า เอา ผมต้องปล่อย น้องๆไว้แถวๆนี้ก่อนนะ นะฮะน้องๆปล่อยไว้ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปให้หมดนะครับ <laughs> มันมันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้เดี๋ยวค่อยแยกทีหลัง ผสมกันนะผสมกันได้เลย แล้วเราก็จะเก็บ นะฮะ อิ่มหนำสำราญอิ่มหนำสำราญไม่ดิอิ่มหนำสำราญไม่ดิเออเออชอบมาดิชอบมาดิ เออชอบมาดิ อย่ามาอย่ามาขวางอย่ามาขวางอย่ามาขวางขอร้องเลย เอออย่ามาขวางอย่ามาขวาง อย่ามาขวางอย่ามาขวาง ขอนะครับช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ อ้าว มันกลายเป็นตัวลำแสงแล้วนะฮะตัวนี้ หนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปหน่อยหนีไปหน่อยโอ้โหวุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินหลบหน่อยครับหลบหน่อยนะครับอ่า เยี่ยมไปโลนเยี่ยมไปโลนเออโอเค ตอนนี้เรามาดูกันว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่า อ่าหินของเราโอ้ยี่ห้าเลยเหรอไอ้ถ้าได้จากกระต่ายนะโคตรแจ่ม โอเคขายแม่งเลย รวยรวยอยากรวยโว้ยอยากรวยโอ้ยรวยโคตรโคตร เอา ไอ้เชี่ยโอ้เออกูกูตายดิกูกูแตกเออ ไม่ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ไอ้ชั่ว ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าทำอย่าทำน้อง อย่าอย่าทำผมด้วยอย่าทำผม อย่าไป อย่าอย่าอย่าโอ้โหหน้าหน้าตา หน้าตาตอนโดนนี่แบบ โคตรเหวออะโอ้ ไอ้หนุ่มหน้ามน มันติดเชื้อนะฮะตายห่าหมดเลย โอ้ แย่ที่สุดบอกเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผม <laughs> ตอนนี้ ไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้จริงๆครับตอนนี้ น้องโดนกระทืบไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออ่าเอาไงดีวะเอาเครื่องดูดก่อนป่ะหรือว่า ทำเป็นที่เก็บของดี เอาเครื่องดูดก่อนแล้วกันเนาะเอานี้ก่อน กรงใหม่นะครับทำกรงใหม่ไม่ต้องมายุ่งเอ๋ เดี๋ยวรู้เลยแต่ตอนเช้าในรู้ เอ่อเพื่อน คืองี้เว้ย ไม่ไม่คือคืองี้เว้ยคือแบบ คือไอ้ไม่ไม่ไม่คือคือเออไอ้นั่นอะสลามมันกลายเป็นเออน่ะเรื่องของมึงกัน <laughs> โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับเออจุ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเค bye โอ้โหเย่ไป ออกไป ไอ้พวกบ้า